อืม เป็นหนอน เป็นหนอนต้วมเตี้ยม กระดึบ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  กระดึบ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 
เอาไปทำสิ ไปเร็ว
เตรียม
เอามาจากไข่ไปเร็วลูกเร็วไปทำเหมือนพี่แพร
ไข่
ใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบ
กระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
กระดึบ บน กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน
อ่อน
กินกินอิ่มแล้วก็
ไม่ตรงนี้
ก็นอน
นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
ตัวใหญ่ ตัว
อ้าวชักใยแล้วหุ้มตัวเป็นไรทีนี้กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
ไปไปนอน
เร็ว เร็ว
ไม่นอนไม่นอนไม่นอนเหมือนแพ้
ไปไปนอนสิไปนอนเหมือนพี่แพรเร็ว เดินผ่าน
นอน
เป็นผีเสื้ออย่างนี้ทำไงผีเสื้ออย่างนี้จะออกจากดักแด้แล้วเร็ว พี่เร็ว เอาพี่แพรเป็นผีเสื้อแล้ว อ้าวอ้าว
ลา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 
เป็นผีเสื้อผีเสื้อบินยังไง
เอาไหมเป็นผีเสื้อเลยลูก
ผีเสื้อบินยังไงคะ
อือหือ
ผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมผีเสื้อนานา เสื้อจ้าเธอสวยจังเลย เสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา
อืม
ชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเธอสวยจังเลย ผีเสื้อบินยังไงลูก
ไม่ไปนอนแล้ว
อ่ะไปนอนได้ปะ
อ้าวเป็นหนอนอีกแล้วเหรอ
ใช่
กระดึบกระดึบ อืม
เตรียมเตรียมออกมาจากไข่
เตี้ยม เอาไหมกลายเป็นผีเสื้อไปแล้ว
ตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะ
แพรยังเป็นหนอน
อ่ะกระดึบกระดึบไป
กระดึบกระดึบไป
รอดูไป
กระดึบกระดึบไป อืม <laughs> พอแล้ว